สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้นะคะ เราก็จะทำการตั้งเวลาของ vdo นะคะ เพื่อที่จะให้เผยแพร่ในวันหลังของ YouTube นะคะ เราก็จะอัปโหลดไฟล์ที่เป็น vdo แนวนอนนะคะ อันนี้ก็ลากไปตามปกตินะคะ โดยการตั้งค่าเผยแพร่นะตั้งเวลาเนี่ยก็จะทำได้แค่ในเว็บไซต์ที่เข้าแบบคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้เราก็ไปตั้งชื่อก็ไฟล์เขาก็เป็นชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าทุกอย่างนะเสร็จแล้วเวลาที่เราจะตั้งค่าตัวเผยแพร่นะคะ เราก็จะไปตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็เลือกตัวเวลานะ อันนี้จะเป็นการเผยแพร่แบบสาธารณะเนาะ แล้วก็ตั้งวันที่ที่ต้องการจะให้เผยแพร่ แล้วก็จะไปเลือกเอาเวลา เวลาเราจะพิมพ์ใส่หรือว่าจะดูใน list ก็ได้ ที่ทำอยู่เป็นช่องใหม่ค่ะ ถ้าประมวลผลเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ตั้งเวลาคลิกแล้วก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ คราวนี้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะ บอกว่าอันนี้คือเราตั้งเวลาวันที่ไว้ขนาดนี้นะ แล้วก็ปิดได้เลยค่ะ